สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่น เลขเด่น บนล่างนะคะบนล่าง เอาเลขเด่นบนล่าง ความน่าจะเป็นนะคะความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็น เลขเด่นบนล่างงวดนี้ หนึ่ง กับศูนย์มาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มาดูเลข เด่น เลขเด่นหนึ่งนะคะ เลขเด่นหนึ่งนี้มี หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้านะคะ หนึ่งกับศูนย์มาร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งกับศูนย์มาร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเลข หนึ่งกับเลขศูนย์นะคะ สองตัวล่าง ชุด สองตัวล่างเก้าชุด พารวย สองตัวล่างเก้าชุดพารวย เก้าชุด ก็คือเขาจับคู่มาให้เก้า เก้าคู่นะคะเก้าคู่ เก้าคู่นี้จะพาท่านรวยหรือไม่ จะพาท่านรวยหรือไม่ เก้าชุดนี้ก็มีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเอสชอบศูนย์ห้า แล้วก็มีสองสามสองสี่สองห้า เก้าชุดนี้ มีโอกาสเข้านะคะมีโอกาสเข้า เข้าทั้งบนทั้งล่าง นะคะ ท่านพ่อขุน ให้มา หนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่ง แต่ว่าหนึ่งนั้นมีหนึ่งศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งสามหนึ่งเก้า หนึ่งสามหนึ่งเก้า วันวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้ามาศูนย์นะคะมาศูนย์ที่เขาจับคู่ให้มานะคะ มาศูนย์เนาะ ถ้ามาศูนย์นะคะก็มีศูนย์สอง ศูนย์แปดนะคะศูนย์สาม ศูนย์เก้า มาชนกันก็คือเลขศูนย์สามนะคะ เลขศูนย์สาม แต่ว่าแอดชอบศูนย์ห้า แอดชอบศูนย์ห้านะคะ เลขเด่นเก้า ชุด เด่นหนึ่งรองศูนย์นะคะ เด่นหนึ่งรองศูนย์ ก็ขอให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะ เด่นหนึ่งรองศูนย์ ถ้าชุดสามตัวนะคะสามตัว สามตัว งวดที่แล้วเข้านะคะ งวดที่แล้วเข้า นี่เป็นชุดสามตัวนะคะ สามตัวนี้จะพาท่านรวยหรือไม่ สามตัวนี้จะพาท่านรวยหรือไม่ เด่นหนึ่งรองศูนย์นะคะ สามตัวนี้มี แปดหนึ่งสี่แปดศูนย์สามแล้วก็แปดศูนย์สี่ ก็มาตรงกันกับ ศูนย์สามศูนย์สี่แต่ว่าเขาเอาแปด ไว้หลักร้อยเนาะ ถ้าเป็นบนนะคะ นี่ค่ะ แปดหนึ่งสามแปดหนึ่งสี่ ถ้าเป็นบน แปดศูนย์สามแปดศูนย์สี่ มีอยู่สี่ตัวนะคะ ถ้าเป็นบน แต่ว่าถ้าเป็นล่างมีเก้าตัวนะคะ มีเก้าชุด หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า สองสามสองสี่สองห้า เอาไปพิจารณานะคะเลขเด่นบนล่างนะคะบนล่าง บนล่าง เด่นหนึ่ง แล้วก็เด่นศูนย์นะคะ เด่นหนึ่งแล้วก็เด่นศูนย์ บนล่าง ท่านจะเชื่อหรือไม่ แค่เอามานำเสนอเนาะ แค่เอามานำเสนอให้ท่านพิจารณา นะคะ แอดก็ไม่อย่างรู้ได้เนาะ แอดก็ไม่อย่างรู้ได้ หนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่เอามาให้ท่านชม หนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ได้ทานข้าวเช้ายังไม่ได้ทานข้าวเช้าก็เลยสั่นๆหนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์ บนก็มาหนึ่งนะคะ บนก็มาหนึ่ง ล่างก็มาหนึ่ง ศูนย์นะคะแล้วก็ศูนย์สี่ แต่ว่าอันนี้ศูนย์สอง งวดนี้ต้องเป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะ ศูนย์สี่มาแน่นอนนะคะ กับศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า มา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ บนมาหนึ่งนะคะบนมาหนึ่ง บนมาหนึ่ง ล่างมาศูนย์นะคะล่างมาศูนย์ บนมาหนึ่งล่างมาศูนย์นะคะ ก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการ รับชม เลขเด่นงวดนี้ บนมาหนึ่ง ล่างมาศูนย์อาจจะเป็น ศูนย์ห้า นะคะ อาจจะเป็นศูนย์ห้า ศูนย์แปดศูนย์เก้าก็ได้นะคะ ก็ให้ท่าน เอาไปพิจารณานะคะ เอสก็เอามาวิเคราะห์ ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจ เลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ท่านลองเอาไปพิจารณานะคะเพื่อเลือกซื้อเนาะ เอสก็ไม่อย่างรู้ได้แต่ว่า ถ้าวิเคราะห์ดูดีๆเนี่ย หนึ่งกับศูนย์มีโอกาสเข้า แน่นอนนะคะ ผมรักเลข หนึ่งมากครับ โดยเฉพาะหนึ่งสามหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสาม แปดศูนย์สี่นะคะ ก็สรุปให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณา นะคะ พิจารณาดูดีๆนะคะ เลข งวดวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชค ลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ